สวัสดีครับ ผมแชมป์เฉลิมชัยจันมณี และนี่คือ EdThought ทางรอดของระบอบการศึกษา
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการ เรียนหนังสือออนไลน์นะครับ แต่ว่า ผมรู้ละว่าช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ อาจจะต้องเรียนหนังสือเป็นออนไลน์กันนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดเท่าที่ สืบค้นแล้วสังเกตมาก็คือว่าในช่วงอายุวัยของเด็กๆเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับการเรียนหนังสือออนไลน์ สักเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่ง หัวข้อแบบนี้เนี่ยหลายๆสำนักข่าวหลายๆคอลัมน์เขาก็เอาไปพูดกันเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ผมก็ จะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ แต่ว่าในมุมมองของ ผมเองที่เป็นเทรนเนอร์นะครับที่ ทำการสอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็มีการ ใช้งานนะครับรูปแบบการ training นะครับ แต่รูปแบบการ training ที่เราใช้เนี่ยเนื่องจากเป็นยุคของโควิด ดังนั้น เราไม่สามารถให้นักเรียนที่เขาอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยเดินทาง มาเพื่อ train ได้นะครับ ดังนั้นวิธีการของเราก็คือเปลี่ยนรูปแบบเป็นการสอนออนไลน์เช่นกันนะครับ อันนี้ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า direction หรือวิธีการว่าการที่เราจะทำ training ออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เราทำอย่างไรได้บ้าง ก็ หนึ่งใน direction สำคัญนะครับ ในการปฏิบัติ เกี่ยวกับ training ออนไลน์ก็คือ การที่เราให้ ตัวความรู้หรือเนื้อหาที่เป็นโหมดของ lecture นะครับ เป็นสื่อไปให้นักเรียนได้เรียนรู้เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่เรามาเจอกันใน classroom ที่เป็นออนไลน์ จะไม่ใช่ เวลาที่เราจะนำมาเพื่ออธิบายข้อมูลหรือเป็นการ lecture จะไม่มีเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการที่เรามาเจอกันใน classroom เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เกิด interactive นะครับ คือเป็นการตอบโต้ ตอบคำถาม หรือมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึง มาเรียนออนไลน์ด้วยกัน ดังนั้นวิธีการจะเปลี่ยนไป โดยปกติแล้วการสอนการที่เราได้พบได้เจอ กับนักเรียนหลายๆคน มันเป็นเพราะว่าเราจะต้องมีการบอกกล่าวข้อมูล แล้วก็มีกิจกรรมมี activity แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าการที่เราต้อง train ตัวบุคคลนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะต้องสอน การใช้เครื่องมือนะครับ หรือสิ่งอื่นๆ นอกเหนือจากความรู้ที่เราต้องมีแล้วนะครับ ดังนั้นเครื่องมือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญหลักๆที่เป็นเหตุผลให้ นักเรียนหรือหลายๆคนที่จะต้องเดินทางมาเพื่อ training ดังนั้น direction ของการทำงานลักษณะนี้ก็คือการ build ตัว virtual reality นะครับ หรือ augmented reality นะครับ หรือที่ได้ยินก็คือ วี อาร์ แล้วก็ AR นะครับ ตอนนี้เนี่ย direction ในการสอนหรือในการปฏิบัติเนี่ยเราใช้ วี อาร์ กับ เอ อาร์ เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวผม step back มานิดนึงเรื่องถามว่า วี อาร์ กับ เอ อาร์ คืออะไรนะครับ ก็ วี อาร์ Virtual Reality นะครับ ตัวนี้ก็คือการทำภาพเสมือนเป็นวิวทิวทัศน์เสมือนนะครับ เราใส่แว่นทุกอย่างจะถูกจำลองเป็นภาพทั้งหมดมองผ่านแว่นเข้าไปให้เราปฏิบัติงาน นั่นคือ วี อาร์ นะครับ ในขณะที่ เอ อาร์ Augmented Reality เนี่ยก็คือการที่เราใส่แว่นนะครับ เรายังเห็นสภาวะแวดล้อมรอบตัวเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีสามมิติลอยขึ้นมา แล้วให้เราสามารถ interact กับมันได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไปในทิศทางนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเทรนใครให้ใช้อุปกรณ์หรือทำอะไรได้บางอย่าง เราจำเป็นจะต้องให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริง ดังนั้นการปฏิบัติจริง หากเครื่องมือนั้นเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถให้คนมาใช้เครื่องมือได้จริงๆเนี่ยวิธีการที่จะทำได้ก็คือการทำระบบเสมือนนะครับ ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถปฏิบัติแล้วก็ใช้งานได้ตามฟีเจอร์ที่เราต้องการ ข้อเสียเนื่องจากว่าข้อดีมีเยอะแยะมากมายนะครับ เราคิดระบบขึ้นมาให้เขาได้สวมแว่นแล้วก็นำมาปฏิบัติ แต่สิ่งที่มันไม่ได้ก็คือ feeling นะครับ หรือความรู้สึกในการปฏิบัติงาน ผมยกอย่างง่ายๆ เช่นการขันน็อตสักหนึ่งตัว ปกติเราสามารถทำให้ วี อาร์ กับ เอ อาร์ เป็นการขันน็อตได้ครับ ไม่มีปัญหา เราสามารถเซตอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันเกิดพฤติกรรมการขันน็อตได้นะครับ แต่สิ่งที่มันจะไม่ได้ก็คือความรู้สึกในการขันนะครับ เช่นมือจะต้องจับแน่นเท่าไหร่นะครับ เวลาขันเข้าไปแล้วความรู้สึกมันต้องเป็นยังไงนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับความรู้สึกก็เป็นเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าถ้าการขันเข้าไปแล้วมันมีปัญหา เช่นน็อตมีปัญหานะครับ ขันเข้าไปแล้วติดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งถามว่า feeling แบบนี้เนี่ยมันหาไม่ได้จากการทำ วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ ซึ่งมันก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำไมคนเรายังต้องปฏิบัติด้วยเครื่องมือจริงหรืออุปกรณ์จริงอยู่นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย วี อาร์ เอ อาร์ เป็นหนึ่งในช่องทางที่หลายๆคนหรือหลายๆบริษัทเราเดินไปในทิศทางนั้นนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าอย่างน้อยในช่วงโควิดแบบนี้ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ที่การเรียนออนไลน์เป็นเส้นทางหลักนะครับสำหรับทุกๆคน การที่เราจะได้ปฏิบัติงานแล้วก็เข้าใจในการใช้เครื่องมือและก็อุปกรณ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
หลังจากฟังจบแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและติดตามกันได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Spotify SoundCloud และมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษากันนะครับ